ช่วยหรือใครที่คุมเครื่องเสียงอยู่ไม่พูดไม่ชัดไม่เป็นไรพูดไม่คล่องไม่เป็นไรท่านเปิดวันพุธทุกวันพุธผู้ว่าพบประชาชน 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกาผมมีข้อมูลนะในรอบตลอดสัปดาห์ก็จะไปเล่าผ่านพี่น้องประชาชนและสิ่งที่สำคัญสิ่งที่ผมมาเล่าให้ท่านฟังวันนี้นะครับแน่นอนผมส่วนหนึ่งผมขอให้ท่านไปกระจายต่อในหน่วยงานในเครือข่ายของท่านในตำบลในหมู่บ้านของท่านแต่สิ่งหนึ่งที่ผมพลาดไม่ได้ก็คือผมก็อยากให้ท่านลงไปถึงชาวบ้านด้วยแต่เพื่อไม่ให้เกิดข้อพิพาทถ้าหมู่บ้านไหนมีหอกระจายข่าวผมจะเอาเรื่องเหล่านี้ที่พูดกับท่านร่วม2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงเนี่ยเอาไปคุยกับชาวบ้านภายใน1 ชั่วโมงสักพุธหนึ่งหลังสิ้นเดือนหลังจบสิ้นเดือนแล้วหลังจากกระบวนการตกผลึกทุกคนเห็นด้วยหมดแล้วนะครับวันนี้ครบทั้ง10 อำเภอผมไปทบทวนให้กับหัวหน้าส่วนสิ้นเดือนนี้อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็จบแล้วนะจบก็คือหมายความว่าผมก็จะรวบรวมทั้งหมดนะฮะออกมาเป็นหนึ่งหน้ากระดาษเพื่อมาเวียนให้ท่านได้ทราบเตือนความจำท่านและท่านนึกถึงบรรยากาศวันนี้คำพูดวันนี้ไว้นะครับแล้วช่วยกันขับเคลื่อนไปด้วยกันแล้วผมจะเอาเรื่องนี้ก็ไปเล่าผ่านรายการวิทยุภายใน1 ชั่วโมงนะครับให้พี่น้องประชาชนได้ฟังแล้วท่านจะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือในการทำงานผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเพราะนั้น ให้เขาได้ยินจากปากผู้ว่าผมว่าจะมีน้ำหนักมากนะท่านลองไปช่วยเตรียมการไว้หน่อยในเรื่องหอกระจายข่าวนะครับครับอีกเรื่องสุดท้ายที่ฝากไว้วันนี้ก็คงเป็นเรื่องสถานการณ์บ้านเมืองเรื่องของสถาบัน นะครับเรื่องของสถาบันที่เกิดขึ้นนะครับมันก็เกิดจากความ เข้าใจไม่ถ่องแท้ของคนรุ่นใหม่ นะฮะโดยส่วนใหญ่ที่ออกมานะครับซึ่งตรงนี้มันก็อาจจะเกิดจากการสื่อต่างๆที่เขารับรู้เนี่ยมันเป็นสื่อด้านเดียวนะครับแล้วสื่อที่ทางเขาชอบอยู่แล้วนะฮะทางวัยรุ่นเยาวชนเรานะฮะเข้าถึงง่ายทุกเวลาทุกขณะแม้แต่เวลาเรียนเวลานอนเพราะนั้นสิ่งต่างๆที่เขารับมันอาจจะไม่ครอบคลุมก็ทำให้ลูกหลานเราเยาวชนเรานะฮะอาจจะออกมาแสดงความก้าวร้าวหลายอย่างที่ไม่ถูกไม่ควรแต่สิ่งที่ผมขอท่านท่านไม่ได้ออกไปประท้วงออกไปคัดค้านขอเพียงให้ท่านทั้งหลายในฐานะเป็นผู้นำเขานะฮะไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนขอไปทำความเข้าใจ นะฮะใน บ้านให้ดี ญาติพี่น้องท่านคนใกล้ชิดท่าน ถ้ามีจังหวะโอกาสเมื่อไหร่ให้ท่านมีโอกาสได้อธิบายบรรยายสร้างความเข้าใจให้กับลูกหลานเราญาติเราคนในหมู่บ้านของเรา นะครับถึง ความสำคัญของสถาบัน สิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาเข้าใจกันเนี่ยถ้าเราไปรับสื่อด้านเดียวเนี่ยมันก็จะ ฝังใจอยู่อย่างนั้นนะครับเพราะว่าอะไรท่านดูแล้วสมัยหนึ่งนะครับเรามีวิทยุมีโทรทัศน์เหลืองโทรทัศน์แดงนั่นเห็นไหมฮะ คนไหนฟังแดงก็แดงจ๋าเลยคนไหนฟังเหลืองก็เหลืองจ๋าเลย นะครับแล้วก็ไม่เห็นคนในบ้านเดียวกันพ่อฟังสีหนึ่งแม่ลูกฟังสีหนึ่งทะเลาะกัน ข่าวเป็นข่าวหน้าหนึ่งก็ตั้งเยอะแยะถูกไหมสมัยนั้นอันนี้ก็ลักษณะเดียวกันเด็กเขาเสพสื่อทางโซเชียลด้านเดียวนะครับเพราะนั้นสิ่งที่ผมอยากใช้ก็คือสื่อบุคคลนี่แหละก็คือท่านผู้นำทั้งหลายท่านหัวหน้าส่วนทั้งหลายช่วยกันสร้างตรงนี้ขึ้นมานะครับเพียงแต่ยกตัวอย่างอธิบายท่านอาจจะว่าจะให้อธิบายไงเอางี้ผมเริ่มที่ความเป็นสถาบัน ความเป็นสถาบัน ท่านคิดว่าเกิดวันนี้เกิดเมื่อวานเกิดเดือนที่แล้วเกิดปีที่แล้ว เกิดเมื่อ5 ปีที่แล้วเกิดเมื่อ10 ปีที่แล้วหรือ ความเป็นสถาบันอย่างเดียว นะฮะความเป็นสถาบันเอาสถาบันหลักนะฮะของประเทศ มีเราก็ พูดกันมาตลอดแม้ปัจจุบันก็พูดกันมาตลอดนะก็คือ3หลัก3สถาบันหลักไม่รวมสถาบันอื่นๆที่ย่อยๆลงมานะฮะ
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
สถาบันหลักที่ขาดไม่ได้เลยชาติ
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ศาสนาพระมหากษัตริย์ใช่ไหม
ใช่
แล้วคำว่าชาติเพิ่งเกิดเมื่อวานเหรอ คำว่าชาติเพิ่งเกิดเมื่อปีที่แล้วเมื่อ10 ปีที่แล้วหรือ ไม่ใช่นะสถาบันชาติเกิดมาเมื่อคนไทยเมื่อปึกแผ่นรวมกันแผ่นพื้นแผ่นดินรวมไทย คนมารวมกันนะฮะความเป็นชาติมีอาณาจักรมีอาณาเขตความเป็นชาติมันเกิดขึ้นมาเป็น ตั้งแต่ก่อนสุโขทัย ถูกไหมฮะนั่นคือสถาบันชาติ ศาสนาล่ะ ศาสนาไม่ว่าศาสนาใดอยู่ในพื้นที่ใดก็คือความสำคัญของสถาบันศาสนาเพราะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ และความเป็นศาสนาเนี่ยเขาเกิดมาคู่กับ เขาเรียกอะไรสังคมชุมชน
สังคมชุมชน
มนุษย์นะมีความเชื่อมีเรื่องยึดเหนี่ยวจิตใจมีประวัติเล่าขานกันมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องไสยศาสตร์เรื่องพราหมณ์เรื่องฮินดูอะไรที่นับต่อมาเป็นศาสนาก็แล้วแต่ นะฮะ นั่นหมายความว่าเขาเป็นสถาบันศาสนาได้มาเป็นร้อยปีเป็นพันปีแล้ว นะครับ แล้วอยู่ๆทำไมบอกว่าต้อง ปฏิรูปต้องล้มล้างอย่างนั้นต้องบอกไม่ล้มล้างแต่ปฏิรูปแต่คำพูดออกมานะโอ้โห นะฮะผู้ใหญ่ฟังก็ลุกสะอึกนะครับมันไม่ใช่ นะครับ สถาบันพระมหากษัตริย์เกิดเมื่อวานเหรอ เกิดเมื่อปีที่แล้วหรือเกิดเมื่อ10 ปีที่แล้วหรือ ถูกไหมฮะสถาบันพระมหากษัตริย์เกิดมาตั้งแต่ไทยเป็นไทย นะฮะตั้งแต่ประเทศไทยเกิดขึ้นเอาตั้งแต่ปรากฏศิลาจารึก พ่อปกครองลูกนะฮะถึงแม้สมัยนั้นไม่ได้เรียกว่ากษัตริย์
ศิลาจารึก
นะแต่เป็นลักษณะการปกครองแบบพ่อปกครองลูกเรียกสมัยนั้นเป็นพ่อขุน
ขุนราม
นะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนั้นก็คือ ต่อมาก็มาเป็นเพื่อศาสนาพราหมณ์เข้ามายกย่องคนผู้ปกครองเป็น เหมือนเทพลงมาโปรด นะฮะก็ยกย่องสถาบันนี่ไม่ใช่เฉพาะของประเทศเราสถาบันพระมหากษัตริย์ของประเทศอื่นเขาก็มีเขาก็ยกย่องเป็นเทพนะเทพนั่นเทพนี่ปกครองโรมันก็เทพเทพเทพนะปกครองอียิปต์ก็เทพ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 ปกครองอังกฤษก็สมัยก่อนสมัยถือดาบก็เทพเทพเทพทั้งนั้นแหละ
เทพเทพเถอะ
ถูกไหมฮะอันนั้นคืออิทธิพลของศาสนาอิทธิพลความเชื่อ นะฮะพอมาตอนนี้สถาบันมหากษัตริย์นะได้ต่อลองคิดดูสู้รบกันมาตั้งเท่าไหร่เพื่อรวมผืนแผ่นดินไทยเพื่อรวมคนไทยเพื่อปกป้องอาณาเขตประเทศไทยไว้นะครับไม่เคยเป็นเมืองขึ้นณวันนี้คนรุ่นลูกรุ่นหลานก็ยังภูมิใจในความเป็นไทยแต่ยังมีคนกลุ่มหนึ่งบอกว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ต้องเปลี่ยนแปลง นะฮะมันเหมาะสมแล้วหรือมันยุติธรรมแล้วหรือนะครับ เอาแค่ง่ายๆท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะฮะท่านเคยถูกยุบใช่ไหมเขาจะยุบท่านอยู่ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งท่านจำได้ไหม เขาจะยุบเลยอ่ะนะฮะ แล้วก็พอจะยุบไม่ได้ก็มายุบเฉพาะที่จะตั้งเทศบาลเมืองเทศบาลนคร ยุบท่านไม่ยอม ถูกไหม ท่านก็รวมกลุ่มกันแล้วท่านก็ไปยื่นร้องท่านบอกว่าท่านเป็นสถาบัน หลักหนึ่งในการปกครองประเทศมาตั้งแต่อดีต สมัยรัชกาลที่5เกิดตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5ถูกไหมฮะท่านยังยกย่อง ของท่านเป็นสถาบันเพราะว่าการเป็นสถาบันไม่ได้เกิดจากท่านมันเกิดจากการยอมรับมาตั้งแต่รุ่นอดีตมีคุณงามความดีที่ปรากฏไม่ใช่สถาบันวิจัยสถาบันการศึกษาที่เกิดปัจจุบันนะเกิดตามกฎหมายไม่เกี่ยวแต่นี่เป็นสถาบันทางจิตใจสถาบันสูงส่งที่มีความสำคัญ ถูกไหมฮะท่านยังยกย่องอย่างนั้นเลยและณวันนี้มีคนกลุ่มหนึ่งที่จะต้องพยายามเปลี่ยนแปลงอะไรสถาบัน หนึ่งซึ่งเป็นสถาบันหลักของประเทศเนี่ยมันไม่ใช่มันยุติธรรมแล้วหรือไม่ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้อยากให้ท่านแค่อธิบายเขามีโอกาสมีเวทีตรงไหนที่ท่านขึ้นพูดขึ้นอะไรแต่ก็ต้องระมัดระวังคำพูดนะเราเห็นต่างได้แต่ไม่ขัดแย้งนะครับไม่ขัดแย้งกันนะครับอันนี้ฝากท่านนะครับหรือแม้แต่ท่านจะเอาง่ายที่สุดใกล้ตัวท่านที่สุดนะ คือผืนแผ่นดินที่อยู่ที่เกิดนะที่อาศัยที่อำเภอขลุงเนี่ยแหละ นะฮะ จังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดสองจังหวัดนี้ ถ้าไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ในสมัยนั้น ถามว่าสองจังหวัดเนี่ย จะเป็นประเทศอะไร ท่านจะตอบได้
ฝรั่งเศส
ประเทศกัมพูชา
กัมพูเชีย
ทำไมผู้ว่าพูดอย่างนั้นล่ะ ท่านก็รู้ประวัติศาสตร์หลักฐานต่างๆก็อยู่ฝรั่งเศสเข้ามาครอบครองใช่ไหม เข้ามาครอบครองเพื่อต่อรองต่างๆกับประเทศไทยใช่ไหม นะฮะเพื่อที่จะล่าอาณานิคมใช่ไหมทั้งรอบประเทศเราเป็นอาณานิคมหมดเหลือแต่ประเทศไทยยังไม่ยอมก็พยายามเอาเปรียบทุกวิถีทาง นะฮะแล้วจนกระทั่งมาแค่ปืนใหญ่ยิงนะเรียกร้องความค่าเสียหายนะเรียกร้องค่าเสียหายเสร็จไม่พอมายึดจันทบุรีตราด นะปืนใหญ่ยิงที่แม่น้ำ ที่เจ้าพระยาถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ บอกว่าทำให้เรือทำให้ทหารเขาเสียชีวิตอะไรเสียชีวิตทรัพย์สินเขาเสียหายขนเงินท้องพระคลังสมัยรัชกาลที่3ที่สะสมไว้เพื่อไว้เป็นทุนสำหรับประเทศในการพัฒนาประเทศนะขนออกมาเพื่อมาเสียค่าประกันยังไม่พอเขายังยึด สองเมืองนี้ไว้ แต่ด้วยพระปรีชาสามารถพระองค์ท่านเห็นความสำคัญของจุดยุทธศาสตร์จันทบุรีและตราด พระองค์ท่านยินดีแลก นะฮะ ฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงนะฮะ สวรรณเขตสวรรณเขตแล้วก็อะไรเนี่ยนะฮะซึ่งผืนใหญ่มากกว่าจันทบุรีและตราดรวมกันหลายสิบเท่าแต่ท่านยินดีแลกเพื่อเอาจันทบุรีและตราดมา
จำปาสัก หลวงพระบาง หลวงพระบางจำปาสัก
ถ้าวันนั้นท่านไม่แลก ตรงนี้เป็นของอะไรครับกลับมาเป็นของไทยเหรอฝรั่งเศสถอยทัพแล้ว กลับมาเป็นของไทยหรือเปล่าไม่มีทางนะทำไมผมยืนยันอย่างนั้นเล่า ท่านไปดูในแม่น้ำโขงท่านไปเที่ยวมุกดาหารนครพนมอุบลราชธานีหนองคายหรือเปล่าท่านไปเที่ยวหรือเปล่าหนองคายอาจจะไม่เห็นเกาะแก่งเท่าไหร่แต่ถ้าท่านเที่ยวนครพนมมุกดาหารน่าเจริญนะฮะตรงนี้ท่านจะเห็นเกาะแก่งต่างๆในแม่น้ำ เขตใช้แม่น้ำโขงเป็นเส้นแบ่งเขตโดยเกาะแก่งต่างๆทั้งหมดในแม่น้ำโขงเป็นของอาณานิคมฝรั่งเศส พอเป็นอย่างนั้นนั่นหมายความว่าเมื่อฝรั่งเศสถอยเกาะแก่ง